สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับคุณผู้ชมฮะมารายงานถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องที่ไม่ได้ความเป็นธรรมนะ เรื่องความเดือดร้อนส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ส่งเข้ามาเนี่ยที่เยอะมากเลยก็คือเรื่องของถนนหนทางนะครับหลายท่านเนี่ยส่งเข้ามา ในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้หลายจุดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยหนักมากเลยนะครับได้รับผลกระทบเขาบอกว่าเป็นเพราะสาเหตุเนี่ยมีรถบรรทุกทรายเนี่ยวิ่งผ่านเข้าออกตลอดก็คือชาวบ้านหมู่สามตำบลวัดตะกัวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร้องทุกข์ถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ รถบรรทุกทรายเนี่ยก็ทำทรายหล่นกลางถนนก็มีนะครับเราส่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามกับคุณเนยณชนิดครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่ถนนที่เขาใช้เส้นทางถนนทางไปวัดตะกูในพื้นที่ตำบลวัดตะกูอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร้องเรียนผ่านรายการมานะคะว่าตอนนี้ถนนสภาพชำรุดเสียหายหนักมากเป็นหลุมเป็นบ่อรวมไปถึงตลอดเส้นทางมีทรายร่วงเต็มถนนไปหมดนะคะสาเหตุหลักๆเกิดมาจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่มีการวิ่งขนทรายแล้วก็ผ่านเส้นทางตรงนี้อะค่ะแล้วก็ทำทรายร่วงบนพื้นที่ถนนนะคะชาวบ้านบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ลื่นกันบ่อยมากๆนะคะแล้วก็เดือดร้อนกันอย่างมากๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มีพวก หลุมพวกทรายหนาๆนะครับ ขี่รถก็ลำบากครับเวลาฝนตกฝนตกบางทีต้องหลบรถใหญ่แล้วก็หลบหลุมด้วย มันก็อันตราย สิบกว่าปีได้ครับ ใช่ครับถ้าเกิดเขาไม่มากางเต็นท์ไม่มีหลุมและรถขี่ไม่ได้เขาก็ไม่มีทางเอาอะไรมาปิดรูปิดอะไรครับ <laughs> เคยจะแหลมครับ แต่ไม่ไม่ล้มครับพอเข้าโค้งแล้วมันทรายมันเยอะมากครับ ดีนะฝนมันตกมันเลยชะพวกทรายออกได้บ้างชาวบ้านแถวนี้ก็แจ้งตามเพจตามอะไรเงี้ยแล้วก็เงียบหายไปเป็นปีเป็นอะไรเงี้ย อยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาทำให้ถนน มันดีกว่านี้หน่อยนะครับ รถวิ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากให้มันไม่มีหลุมไม่มีบ่ออย่างเงี้ยครับ ฝากคุณบรรจงช่วย ไอ้นี่ให้หน่อยนะครับมา ให้เขาปรับปรุงอะไรให้หน่อยนะครับ
มันเละไงคะมันเละมาก เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วเขาก็ไม่ได้แก้ไขอะไร เนี่ย เวลาฝนตกก็ลื่น ทางขึ้นทางลงมันลื่นไปหมด ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไง มันดินไงดินเนี่ยดินเนี่ยดินทรายเนี่ยดินทรายเนี่ยมันทำให้ลื่น ก็รถใหญ่นี่ไง เนี่ยเขาก็วิ่งออกจากบ่อเงี้ยแล้วเขาไม่ทำทางขึ้นทางลงให้เราดีไง เราก็ลำบากเจ้าของบ่อนี่แหละค่ะ เราไม่รู้เขาเป็นใคร อยากวอนให้เขามาช่วยเหลือให้ปรับปรุงให้ดีกว่านี้อ่ะ เพราะฉะนั้นชาวบ้านจะลำบากฝากคุณบรรจงช่วยประสานหน่อยค่ะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายสุรินทร์ขักคโรผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยาให้ข้อมูลว่าถนนเส้นดังกล่าวที่มีการร้องเรียนตามข้อตกลงระหว่างกรมทางหลวงและกรมชลประทานนั้นทางหลวงดูแลบำรุงรักษาผิวจราจรเฉพาะผิวลาดยางจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเท่านั้นส่วนโครงสร้างเป็นคันคลองชลประทานซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีเอกชนเข้ามาทำบ่อทรายอยู่ใกล้เคียงเป็นจำนวนมากโดยมีการใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งขนทรายและเนื่องจากตัวโครงสร้างของถนนที่เป็นคันคลองชลประทานนั้นทำให้รับน้ำหนักได้น้อยรับได้เพียง ยี่สิบห้า ตันเท่านั้นเมื่อมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งบางคันบรรทุกน้ำหนักเกินก็ส่งผลทำให้ผิวจราจรชำรุดเสียหายอย่างไรก็ตามก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรมขนส่งทางบกเข้ามาตรวจสอบเรื่องของขนาดรถว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่หน่วยงานท้องถิ่นอย่างอบต.น้ำเต้าก็ต้องควบคุมเรื่องของวัสดุที่ตกหล่นตามผิวจราจรอย่างเคร่งครัดหรือแม้แต่ภาคเอกชนเองก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายสุดท้ายแล้วเมื่อถนนเกิดการชำรุดหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมทางหลวงซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยาแขวงเองก็ต้องดำเนินการซ่อมอยู่ตลอดเมื่อเกิดการชำรุดแต่ก็อยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพราะหากทุกฝ่ายปฏิบัติอย่างถูกต้องเชื่อว่าถนนจะไม่พังอย่างง่ายๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการจัดตั้งงบประมาณฟื้นฟูทางหลวงชนบทอันเนื่องมาจากภัยพิบัติโดยจะมีสำนักทางหลวงชนบทที่หนึ่งปทุมธานีเป็นผู้ดูแลงบประมาณนี้นะคะแล้วก็ถนนที่มีการร้องเรียนเนี่ยก็จะดำเนินการซ่อมผิวจราจรด้วยเช่นกันขณะนี้อยู่ระหว่างหาผู้รับเหมาคาดว่าภายในเดือนธันวาคมนี้จะสามารถหาผู้รับเหมาได้ค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงพงศกรสิริจันทร์ถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
นี่นะครับปัญหาก็คือบ่อทรายในพื้นที่นั่นแหละคุณผู้ชมฮะที่มีการใช้รถขนทรายน้ำหนักบรรทุกเกินเนี่ยวิ่งเข้าออกเข้าออกแล้วไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรไม่รู้ว่ามีผลประโยชน์เกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยปิดหูปิดตาเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นต่อให้มีการใช้งบไปสร้างถนนแต่ถ้าเกิดยังมีการปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่ชี้ ก็ถนนพังอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ไม่ต้องไปสนใจผลประโยชน์นะฮะ เอาละครับอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก Fanpage นะครับร้องทุกข์กับบรรจงคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้